โอ้ โอ้ เอาบาดนี่ แล้ว โอ้ น้ำแตกแล้ว ถังน้ำแตกแล้วนั่น น้ำยังไงนี่ มันแตกเลยเห็นไหมนี่ อะไรมันแรงไหล
โอ้ยธรรมดาบ่
แตกเลยวะ
กระติกตีคอยตีคอย
<laughs> คอนกรีตเด้ <laughs> ได้ไม่ห้อง <laughs> กี่ไร่แล้ววะ โอ้โดดใส่ว่ามันกบโอ้ควายออกกับเมืองเลยมันเห็ดหยังวะว่าท่าน <laughs> ควาย เห็นป่ะ ควายมันออกกับเมืองอะนะ พระเราโอ้ซัวก็กูอีกก็ได้
อย่ามัน โอ้ยควายโดน
ควายว่าโอ้ซัวก็กูอีกก็ได้ควายว่า โอ้มาถึงได้อีกว่าดิ โอ้พี่น้องเจอตัวแรงแล้วครับผมวันนี้ โอ้หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน รวมๆเกือบปีแล้วมั้งนี่ ตัวแรงครับ 6610เสื้อสูบลาย เสี่ยแป๋งตีนผีพี่น้องเอ้ย รับรองว่า มันแน่นอนครับผม เจอคันนี้เข้าไปรับรองว่ามันแน่นอน เอา เพิ่นที่ถางต้นไม้ออกครับเพิ่นสงสัยเพิ่นจะได้ที่ตรงนี้มั้ง โอ้ โอ้ เอาบาดนี่ แล้ว โอ้ ของแท้ครับพี่น้องของแท้มาแล้วพี่น้องเอ๋ย น้ำแตกแล้ว ถังน้ำแตกแล้วนั่น น้ำยังไงนี่ มันแตกเลยเห็นไหมนี่ อะไรมันแรงไหล
โอ้ยธรรมดาบ่
แตกเลยวะ
กระติกตีคอยตีคอย
<laughs> คอนกรีตเด้ <laughs> เฮ็ดหยังบาดนี่ ถอยบ่ออกอ่ะตาย มันเหมือนคนจีนนี่ <laughs> ได้ไม่ห้อง <laughs> กี่ไร่แล้ววะ โอ้โดดใส่ว่ามันกบ ลองดูเสี่ยแป๋งตีนผี รถกับคนต้องแรงพอกันฮะมันถึงจะไปด้วยกันได้ โอ้ควายออกกับเมืองเลยมันเห็ดหยังวะว่าท่าน <laughs> ควาย เห็นป่ะ ควายมันออกกับเมืองอะนะ เขาว่าโอ้ซัวก็กูอีกก็ได้
อย่ามัน โอ้ยควายโดน
ควายว่าโอ้ซัวก็กูอีกก็ได้ควายว่า เห็ดหยังไงนี่
ไม่
โอ้ได้ไปมีดข้างแล้วนะ เคลียร์ต่อออกสักวันแน่นี่
ว่าเดียวนั่นว่าจะดันไปทางพุ่นเนี่ย มอไซค์ตรงนี้นะ มอไซค์
โอ้ยยากมอเตอร์ไซค์บานนี่ เอาเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ออกคนก่อนพี่น้อง เอาเน็ก เห็นได้ ของแท้ โดดต่ำได้อยู่ดอกต้นน้อยๆนะต้นใหญ่ๆลองมึงเนี่ยเพิ่นตับแตก มันดันไม่ไปมันฟรีถนนคอนกรีตแล้ว ว้าย แม่มันมีแห้งบ่ก็รถอยู่นี่
การทาง
ฮะ บ่ต้องไปย่านทางคอนกรีตย่านล้อเจ้าของอ่ะนะ โอ้ว่ารถเพิ่นบ่แห้งเนาะ รถ ว่ารถเพิ่นบ่แห้งเพิ่นแล่นต่ำเลยว่ะ ไปใช้บาท โอ้มันเลิกเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดดินถมฟอนไว้พี่น้อง ดันไปสิแม่ เอาเฮ็ดหยังบาท ดันมาหยังอีก <laughs> คนขับถึกตะกล้องให้วันนี้นี่แหละครับคนกันเองก็เป็นสี่ละลงมายังอีกบาท เฮ็ดหยังอีก มันเป็นแนวไหน ฮะ มันเป็นยังไงก่อนเดี๋ยวดิ ฮะ
ไม่ได้พักขากันก่อน
มันเป็นยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง มันเป็นอาการใด
ไม่ได้ล่ะ ออกแน่นอน
ต่ำเฉียงไปสิแม่อย่าไปขึ้นคอนกรีต คอนกรีตเขาเปื้อน ต่ำเฉียงเอา ไม่เห็นหยังก่อนเด่นที่เจ้าของบ่เด่น
ที่เศร้าที่เศร้า
เศร้า
แม่น
โอ้ยสิว่าของเจ้าของกับว่ารถ
บ่ว่าล่ะ เศร้าเพิ่น
ว่าเศร้าปลูกหยัง
ด้วย
ปลูกอ้อย ก็แห้งให้รถเจ้า
โอ้ย ข่อยจักสิเฮ็ดมาหยังข่อยเฮ็ดบ่แห้งข่อยบ่เฮ็ดได้รถ
เบ้ ยต้นน้อยๆมันก็แห้งตี คือบ่โดดต่ำต้นยังไงให้มึงแน่วะนะ
บ่มีต้นใหญ่
เออ
คันข่อยขับบ่แห้งรถบ่แห้งข่อยบ่เฮ็ดขึ้นเบิดแสนดอก
โอ้ ยพุ่นอ่ะ ไฟเต็มอยู่เปิดได้ยี่บ่ไฟเปิดมึงกันนะ
ฮะ
เปิดมึงกันนะไฟน่ะ เบ้ยไม่หยังกันนี่มันยางอยู่ว่ามันศาลพระภูมิมาดิ
เพิ่นพูดว่าทางหน้าเพิ่นทางหน้า
ใส่ ว่ามันศาลพระภูมิว่ะ โอ้ โอ้มันกินแบตได้แนวนี่
ฮะ
ว่ามันศาลพระภูมิเว้ย ศาลพระภูมิเคลื่อนที่บ่ เอาผมเดี๋ยวตามต่อครับว่ารถเสี่ยแป๋งสิแรงจริงๆบ่เดี๋ยวตามต่อครับผม